ท่านวุฒิพงศ์จิตตั้งสกุลนะคะรองโฆษกกระทรวงการคลังตอนนี้ท่านพร้อมอยู่ในสายแล้ว
วุฒิพงศ์
สวัสดีท่านรองค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ ครับครับสวัสดีครับ
ครับท่านลองช่วยสรุปให้ทีครับท่านครับว่านับตั้งแต่เราประกาศรายชื่อผู้ผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับแล้วก็ให้ผู้ที่ผ่านเนี่ยไปยืนยันตัวตนแล้วก็คนที่ไม่ผ่านก็ให้ไปยื่นอุทธรณ์นะครับ
ค่ะ
จนถึงวันนี้เนี่ยมีผู้ผ่านไปยื่นตัวตนแล้วกี่รายนะครับแล้วก็ผู้ที่ไม่ผ่านไปยื่นอุทธรณ์แล้วกี่รายแล้วก็มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นบ้างในระหว่างที่มีการยืนยันกับไม่ผ่านนะครับท่านครับ
ครับ ขอบคุณครับก็ ในภาพรวมนะครับจนถึงข้อมูลล่าสุดที่ผม ได้รับรายงานมาเนี่ยนะครับก็จะมีคนที่ไป ยืนยันตัวตนสำเร็จแล้วเนี่ยนะฮะประมาณ เก้าจุดหนึ่งแปด ล้านรายนะครับจากจากทั้งหมด
ครับ
สิบสี่ ที่ผ่านเนี่ย สิบสี่จุดห้าเก้า ล้านรายนะครับก็พูดง่ายคือณปัจจุบันเนี่ยก็เหลือประมาณสัก ห้าจุดสาม ล้านรายนะครับใน ในช่วงที่เหลืออีกประมาณสัก สิบเอ็ด วันนะครับ ส่วนของคนที่ท่านได้ที่ไม่ผ่านนะครับแล้วก็ท่านก็ไป อุทธรณ์เนี่ยนะครับก็ปีประมาณ หนึ่งจุดศูนย์สอง ล้านรายนะครับเป็นข้อมูลณปัจจุบันที่ที่ที่มีอยู่นะครับครับ
หนึ่งจุดสอง ล้านรายนี่คือไปอุทธรณ์แล้วใช่ไหมครับ
ครับครับที่ไปอุทธรณ์แล้วแล้วนะครับคือจากถ้าดูจากจำนวนผู้ที่ไม่ผ่านคุณสมบัติเนี่ยห้าล้านรายเศษนะครับอันนี้ก็
ครับ
มีประมาณสักหนึ่งล้านรายเศษเนี่ยที่ไปได้ไปยื่นอุทธรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับครับ
ทีนี้ผลของการอุทธรณ์นี้ก็จะทราบเมื่อไหร่อะครับ
ผลอุทธรณ์ก็คงต้องทราบว่าคือตอนนี้เนี่ยก็ต้องต้องเรียนไอ้เรื่องอุทธรณ์อันนี้นะฮะยังไงจะฝาก ฝากทั้งถนอมช่วยช่วย พูดต่อให้ให้ชัดเจนด้วยคือเวลาเรายื่นอุทธรณ์อันนั้นคือเราไปไปกดแล้วหรือว่าจะไปให้ทางหน่วยรับลงทะเบียนกดให้ก็แล้วแต่เนี่ยนะครับมันก็ต้องไปดูว่าไอ้ข้อมูลตรงที่เราไม่ไม่ผ่านเนี่ยมันอยู่ตรงไหนบ้างยังไงนะครับ แล้วก็ไปขอตรวจสอบปรับปรุงแก้ไขแล้วแล้วแต่นะก็ผมขอใช้คำว่าตรวจสอบแล้วกันเพราะว่าจริงๆข้อมูลในหน่วยงานแต่ละหน่วยก็อาจจะถูกต้อง แล้วนะครับท่านอาจจะจำไม่ได้ไปนะครับหรือว่าอะไรหรือว่าอาจจะไม่ถูกต้องอะไรก็แล้วแต่อันนี้ก็ต้องขออนุญาตว่าต้องขอไปไปไปตรวจสอบแล้วก็ถ้ามันไม่ถูกก็ต้องไปปรับปรุงแก้ไขให้มันถูกต้องถูกต้องนะครับอันนี้ก็จะเป็น เป็นเป็นเป็นเงื่อนไขสำคัญที่จะต้องไปดำเนินการนะครับแล้วพอหลังจากที่จบกระบวนการนะครับเมื่อ
ครับ
ตอน วันสุดท้ายเนี่ยจะเป็นวันที่หนึ่งพฤษภาคมแล้วเนี่ยก็หลังจากนั้นก็จะมีการไปรวบรวมเนี่ยส่งข้อมูลเนี่ยก็ไป ตรวจสอบอีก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 ครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่ได้ข้อมูลตรงนี้มาได้ข้อมูลใหม่ใหม่มาแล้วนะครับสำหรับท่านที่ แต่ว่าก็จะไปส่งเฉพาะของท่านที่ท่านได้ไปกดอุทธรณ์เอาไว้นะฮะท่านท่านที่ไม่ได้ไม่ได้กดอุทธรณ์อันนั้นก็ก็คงไม่ได้มีการไปตรวจสอบใหม่แล้วนะครับ
อืมอันนี้ก็แสดงว่าสำหรับผู้ที่ยื่นอุทธรณ์ไว้แล้วนะครับจะรอตรวจผลก็ต้องหลังวันที่หนึ่งพฤษภาคมถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับก็อันนี้ก็จริงๆก็ต้อง เรียกง่ายๆว่าเราก็มีการเผื่อเวลาสำหรับท่านที่ท่านจะสามารถไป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 ตรวจสอบไปไปแก้ไปกลับปรับปรุงแก้ไขแล้วกันนะครับว่าให้ให้ข้อมูลที่ถูกต้องมีระยะเวลาพอพอสมควรนะครับที่จะดำเนินการให้ให้ให้เพียงพอนะครับครับ
ครับ ครับ ครับทีนี้ สำหรับผู้ที่ยื่นอุทธรณ์รอผลรางวัลที่หนึ่งเดี๋ยวจะประกาศแจ้งอีกทีหนึ่งนะครับให้ประชาชนสามารถเข้าไปในเว็บไซต์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนี่ตรวจสอบว่าท่านผ่านไม่ผ่านการอุทธรณ์นะถูกต้องตรงนี้ตามนี้นะครับท่านครับ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับก็จะ
แล้วในกระบวนการอุทธรณ์เนี่ยท่านไม่ต้องยื่นเอกสารไม่ต้องทำอะไรเลยท่านมีปัญหาที่ไหนไปแก้ที่จุดนั้นมีปัญหาที่ดินไปแก้ที่สำนักงานที่ดินมีปัญหากับธนาคารไปที่ธนาคารมีปัญหาบัตรเครดิตจะไปที่ไหนเขาก็จะบอกไว้ในในเว็บไซต์เรียบร้อยแล้วพอไปแก้ตรงนั้นเสร็จปั๊บก็ไม่ต้องยื่นเอกสารไม่ต้องอะไรประกอบอยู่บ้านเฉยๆผ่านเว็บไซต์แล้วก็รอประกาศอีกทีหนึ่งนะครับ
ครับ ใช่ใช่ครับแต่ส่วนส่วนส่วนในระหว่างที่ท่านไปติดต่อหน่วยงานทางหน่วยงานก็จะขอดูเอกสารอะไรอันนั้นก็ไปว่ากันตามตามที่แต่ละหน่วยงานท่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 านร้องขอนะครับครับ
ครับ เอ๊ะท่านท่านลองช่วยอธิบายตรงนี้ทีที่เราเจอแล้วก็ถูกตั้งคำถามทุกวันนะครับว่าอย่างเช่นคุณมีบัตรเครดิตอย่างเงี้ยนะครับก็ไปติดต่อ
ค่ะ
ครับ
ธนาคารเพื่อยกเลิกการมีบัตรเครดิตแต่ปรากฏว่า พอไปดูเส้นที่เขาขีดเอาไว้ว่าตั้งแต่เดือนไหนถ้าคุณยังมีบัตรเครดิตแปลว่าคุณไม่ผ่านเพราะฉะนั้นพอคุณไม่ผ่านเพราะเด็กบัตรเครดิตแล้วคุณไปยกเลิกบัตรเครดิตเพื่อที่จะอุทธรณ์เนี่ยนะอันนี้มันก็จะกลับมาเข้าเกณฑ์ไม่ได้เพราะว่ามันคุณมีบัตรเครดิตมาตั้งแต่ต้น จะ
ถูกถูกต้องถูกต้องครับท่านถนอมเพราะว่าคือคือประเด็นต้องต้องเรียนอย่างนี้คือไอ้ไอ้ที่เราตรวจเนี่ยคือเราตรวจว่าไอ้ณวันที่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 เรากำหนดเนี่ยนะครับตรงนั้นเนี่ยคุณสมบัติเนี่ยท่านเป็นยังไงใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องก็ต้องกลับไปดูว่านะตรงนั้นเนี่ยท่าน
ครับ
มีบัตรเครดิตไหมใช่ไหมฮะคือคือสมมติถ้าณตอนนั้นท่านมีแต่ตอนนี้ท่านบอกโอ้ยท่านพอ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 ตรวจคุณสมบัติมาแล้วไม่ผ่านก็เลยขอไปยกเลิกวันนี้เนี่ยมันมันมันก็คงไม่ใช่ไม่ใช่แล้วก็คือนั่นคือโดยข้อเท็จจริงคือท่านมีแหละนะครับเพราะฉะนั้นอันเนี้ยก็ก็ก็คือคือตอนเนี้ยอุทธรณ์เนี่ยก็คือหลักคงคงไม่ใช่ว่ามาทำข้อมูลให้หมายถึงว่าไม่ใช่มามา
ครับ เออใช่
ทำสถานะให้ถูกต้องณวันนี้นะฮะแต่เป็นการจะไปบอกว่าถ้าณวันที่เราตรวจข้อมูลณวันนั้นเนี่ยมันอาจจะอาจจะนะผมใช้คำว่าอาจจะมีข้อผิดพลาดหรือข้อเท็จจริงอะไรที่มันไม่ตรงกันในส่วนของของข้อมูลของหน่วยงานที่ตรวจสอบกับข้อมูลของท่านจริงๆเนี่ยซึ่งถามว่าเป็นไปได้ไหมเนี่ยผมก็เชื่อว่ามันก็คงมีเป็นไปได้บ้างนะครับอันนี้เนี่ยก็คือไปไปทำตรงนั้นให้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 ถูกต้องให้ให้ถูกต้องตามข้อมูลณวันนั้นนะครับแล้วก็แล้วก็อ่าหลังจากนั้นก็เราก็จะส่งข้อมูลเหล่านั้นเนี่ยนะท่านที่กดอุทธรณ์ไว้ก็เอาข้อมูลกลับไปตรวจดูอีกทีอ่าหลังจากท่านไปเคลียร์โอเคบางส่วนอาจจะเป็นข้อความผิดพลาดของการส่งข้อมูลการบันทึกข้อมูลหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับอันนั้นก็ก็ก็มาตรวจอีกทีก็ถ้ามันพะถ้ามันพะอ่ะโอเคมันไม่ได้เป็นไปตามเหมือนกับรอบแรกที่เราได้ได้ได้มีข้อมูลไปตรวจกันอันนี้ก็ก็ท่านก็อาจจะอาจจะผ่านได้นะครับแต่ว่าถ้าถ้าบอกว่าณวันนั้นก็ก็เป็นอย่างนั้นแหละแต่ว่าแต่ว่าพอณวันนี้เนี่ยวิ่งไปเพื่อจะไปขอยกเลิกหรือขอจะไปมีเงินในธนาคารจะไปขอถอนออกนะวันนี้อะไรเงี้ยมันก็คงไม่ใช่ไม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 ่
ครับ อืม ครับ ครับ อืม ครับ
อืม
ไม่สามารถดำเนินการได้เพราะมันก็เป็นไม่ได้ตรงกับหลักการที่เรากำหนดตั้งแต่แรกนะครับครับ
ท่านท่านโฆษกมีวันวันวันที่ไหมครับ
ค่ะ
เดือนไหมครับว่าถ้าคุณมีบัตรเครดิตเนี่ยถ้าตั้งแต่เวลาเขาขีดเส้นขึ้นมาว่าตั้งแต่วันที่เท่านี้นะ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะมีมีวันที่เดือนไหมครับ ตรงนี้ครับ ก่อนหลังเนี่ย
ครับก็ก็ก็จะเป็นจะเป็นช่วงประมาณเดือนประมาณเดือนตุลานะครับ
ตุลาคม หกห้าเนาะเพราะฉะนั้นถ้าคุณมีบัตรเครดิตมาจนถึงเดือนตุลาคม
ฮะฮะฮะ ครับ
หกห้า นะครับหรือมีมาตลอดแล้ววันนี้บอกคุณไม่ผ่านเพราะมีบัตรเครดิตและคุณไปอุทธรณ์ไปยกเลิกบัตรเครดิตอย่างนี้คุณไม่ต้องไปอุทธรณ์เลยคือคุณขาดคุณสมบัติ
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะคุณมีบัตรเครดิตการมีบัตรเครดิตเท่ากับคุณมีรายได้เกิน
ค่ะ
เพราะว่าคนที่จะมีบัตรเครดิตได้จะต้องมีรายได้ตั้งแต่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปอย่างนี้เป็นต้นนะ
ฐานเงินเดือนอืม
ยกเว้นว่าคุณไม่มีบัตรเครดิตแล้วเขาบอกว่าคุณมีอันนี้ไปแก้ได้
ใช่ใช่ครับใช่ อ่า
ค่ะ
คุณไม่มีไปแก้ได้หรือสองคุณยกเลิกไปตั้งแต่ไม่มีบัตรมาตั้งแต่ก่อนตุลาหกห้าแล้วล่ะ
ใช่ใช่
อืม
และวันนี้ยังบอกว่ามีบัตรอยู่เนี่ยอันนี้อุทธรณ์ได้ แต่ถ้ามีอยู่จนถึงวันนี้ยังมีบัตรเครดิตใส่กระเป๋าไปรูดซื้อของอะไรต่างๆเหล่านี้อยู่ได้เนี่ยอันนี้ไม่ต้องอุทธรณ์เลยนะครับเพราะว่ามันขาดคุณสมบัติมาตั้งแต่ต้นถูกต้องนะครับท่านรองครับ
ครับ ครับใช่ครับใช่ครับหรือว่าถ้าท่านอุทธรณ์ก็ก็ต้องก็ต้องเรียนว่าก็คงเมื่อไปตรวจแล้วมันก็ยังยังเจอว่าณช่วงเวลานั้นท่านก็ยังมีบัตรเครดิตอยู่ดีอยู่ดีนะฮะบางคนละคนละช่วงเวลากันครับ
ก็ไม่ผ่าน อืม ครับ
ค่ะ
ทีนี้ผมกลับมาที่การยื่นยืนยันตัวตนสำหรับผู้ที่ผ่านแล้วก็ปรากฏว่าไปยืนยันใบหน้าไม่ผ่านครับท่านครับหลายคนนี่ก็บ่นมาจนกระทั่งผมบอกเราไปทาแป้งดูไหม
สแกนหน้าไม่ผ่านใช่ไหมคะ
เออบางคนบอกว่าทาแป้งแล้วก็ไปยืนเออมันได้ขึ้นมาอะไรเงี้ยนะครับ
<chuckles> ค่ะ
ก็ทำให้หลายคนบางคนทำไม่สำเร็จนะท่านรองทำไงอะครับถ้าทำไม่สำเร็จเนี่ย
ฮะฮะ คือ คือคือถ้าผมแนะนำคืออันนี้มันก็คงเป็นเหมือนกับเป็นรายละเอียดของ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 แต่ละแต่ละท่านแต่ละเรื่องนะครับก็เวลาเรายืนยันตัวตนเราก็คงทราบดีแล้วต้องมา
ครับ
ส่องไปส่องมานะครับอันนี้ก็คือถ้าถ้าให้ผมแนะนำเนี่ยผมคิดว่าท่านพยายามไปที่ธนาคารสมมติถ้าทำทำที่อื่นอาจจะแบงก์ สองธนาคารเช่นไปออมสินไปธกสไม่ยังไม่ได้อยู่เนี่ยขอท่านไปลองไปที่กรุงไทยดูนะครับมันน่าจะน่าจะน่าจะ สามารถทำได้สะดวกขึ้นนะครับแต่ว่าปัญหายังไงก็ก็ลองลองคุยกับทางพนักงานดูว่าก็คือถ้ามันเป็นตัวตนจริงๆแล้วมันก็ยัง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 ทำไม่ได้เนี่ยมันปัญหาอยู่ตรงไหนก็จะได้จะได้แก้ไขไปไปครับครับ
อืม ครับ ครับ อ่าถ้าไปออมสินหรือธกสไม่ผ่านไปกรุงไทยดูนะเพราะกรุงไทยนี่เป็นเป็นเป็นคนเขียนโปรแกรมนะถ้ารู้สึกนะใช่ไหมท่านนะ
ครับครับ อ่าก็คือก็คือจะก็จะเป็นหน่วยงานที่เขาคือเขาจะมีสามารถดูตรงนี้ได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 ้
ครับ
นั่นหน่อยนะครับก็ก็ขอไปดูตรงนี้ดีกว่านะครับอันนี้คือคำแนะนำเบื้องต้นนะครับแต่ว่าแต่ว่าจริงๆมันก็คงแต่ละหน่วยก็คงทำได้แต่ผมก็ไม่แน่ใจว่าอันนี้มันเป็นเป็นเหมือนกับเป็นการไปลงในในของแต่ละท่านแล้วล่ะนะครับก็ก็ต้องว่ากันไปแต่ว่าท่านแนะนำกว้างๆก็คือว่าท่านลองไปขยับไปไปที่กรุงไทยดูลองดูว่าเขาจะทำได้ได้ไหมนะถ้าทำไม่ได้ก็ก็ก็มาว่ากันกันอีกกันอีกทีนะครับ
แนะนำคุณ ครับ อืม ครับ อ่านี่แนะนำคุณวันดีจากจังหวัดเชียงรายนะครับที่โทรศัพท์เข้ามาถามว่าลูกเป็นคนพิการไปยืนยันตัวตนที่ธนาคารแล้วแต่กลับสแกนใบหน้าไม่ได้นะครับลองลองลองเปลี่ยนดูนะถ้าไปถึงอำเภอแล้วเนี่ยสามธนาคารนี้ก็อยู่ใกล้กันเนาะอยู่ในตัวอำเภอกับสองก็คือ
ค่ะ
แต่ว่าอาจจะต้องไปรอคิวใหม่นะนะครับเพราะคนยังเยอะอยู่ทีนี้คำถามต่อมาครับท่านรองครับคนที่ไปยืนยันตัวตนนี่ถามเยอะเหมือนกันพอไปยืนยันตัวตนผ่านแล้วเนี่ยต้องผูกบัญชีพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนทันทีที่ไปยืนยันตัวตนหรือว่ายืนยันตัวตนผ่านแล้วแล้วเขามาผูกเองทีหลังก็ได้หรือยังไงหรือต้องทำไปพร้อมกันคราวเดียว
ใช่ค่ะ อืม
คือคือจริงๆก็ก็ไปผูกเอ่อผูกทีหลังก็ได้นะฮะแต่ว่าแต่ว่าไอ้ที่ที่เราเคยให้คำแนะนำไปก็เพื่อความสะดวกไหนๆท่านผมก็ไม่ไม่ไม่แน่ใจว่าพี่น้องประชาชนที่ที่ถือที่ที่ผ่านติดในครั้งนี้เนี่ยท่านอาจจะอยู่ไกลจากธนาคารอะไรต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยเลยเป็นคำแนะนำที่บอกว่าถ้าท่านสามารถเอาไปแล้วท่านก็ทำให้เสร็จไปเลยอย่างเงี้ยก็จะสามารถสะดวกแล้วก็ประหยัดค่าเดินทางของท่านนั้นไปอีกรอบหนึ่งแต่ว่าในทางปฏิบัติเนี่ยก็คือจริงๆท่านจะไปผูกหลังจากนั้นเนี่ยก็ได้นะครับเพราะว่าอันนี้เนี่ยจริงๆก็ต้องเรียนว่ามันเป็นการเตรียมการนะครับสำหรับ
อืม
ท่านที่จะมีมีสวัสดิการที่ที่เป็นลักษณะของการโอนเงินเข้าไปให้ให้ในในอนาคตนะคือจนณณวันนี้เนี่ยก็ยังไม่มีนะยกเว้นท่านที่
ครับ
พี่น้องที่เป็นเป็นผู้พิการซึ่งอันนั้นท่านอาจจะได้รับเงินค่าเบี้ยพิการอันนั้นก็อันนั้นก็อีกส่วนอีกอีกส่วนหนึ่งซึ่งมีประมาณสักล้านกว่าคนนะครับแต่ส่วนอื่นๆถ้าถ้าเป็นคนที่เป็นคนปกติเลยเนี่ยนะครับอันนี้ก็ก็จริงๆก็ถ้าท่านจะไม่ทำวันนั้นจะไปทำหลังจากวันนั้นก็ก็ได้นะครับแต่ว่าเพื่อความสะดวกก็ก็แนะนำมาให้ให้ทำทำเร็วหน่อยก็ดีนะทำเตรียมไว้นะครับในอนาคตเผื่อถ้ารัฐบาลมีนโยบายหรือมีมาตรการอะไรที่จะต้องทำในลักษณะแบบนี้เนี่ยท่านจะได้พร้อมไม่งั้นเดี๋ยวถึงเวลานั้นก็เอาเงินก็เข้าไม่ได้อีกเพราะเนื่องจากว่ายังไม่ได้ทำในเรื่องพวกนี้ไว้ครับ
ครับ ครับนะเพราะงั้นผูกพร้อมเพย์ซะก่อนยืนยันตัวตนหรือยืนยันเสร็จปั๊บผูกพร้อมเพย์ก็ได้เพียงแต่ว่าคุณต้องผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนถ้าไม่ผูกเงินไม่เข้าบัตรเด้
ค่ะ อืม อืม
นะไปรูดซื้อของจากร้านธงฟ้าประชารัฐไม่ได้นะอันนี้ชัดเจนนะครับทีนี้คำถามต่อมาครับท่านครับอันนี้คือรวบรวมคำถามที่คุณผู้ชมมีปัญหามาเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เอ่อเป็นคนพิการเป็นคนติดเตียงเป็นผู้สูงอายุนะครับ เอ่อกลุ่มนี้ถ้าไปเองไม่ได้อันนี้ก็มอบอำนาจได้ไม่มีปัญหาคำถามนี้นะไม่มีปัญหา
ค่ะ
ครับครับครับมอบได้ครับ
แต่มีข้อแม้ว่า เอ่อแต่มีข้อแม้ว่าบางคนเนี่ย เป็นคนพิการ หรือเป็นผู้สูงอายุแล้วก็อาจจะทำการเปิดบัญชีไม่ได้และธนาคารไม่เปิดบัญชีให้จึงไม่มีธนาคารไปผูกกับพร้อมเพย์เพราะผู้พิการจำนวนไม่น้อยนะครับที่พิการทางสมองพิการซ้ำซ้อนนะครับแล้วก็ได้เบี้ยยังชีพคนพิการ
อืม ค่ะ
ซึ่งกระทรวงพัฒนาสังคมนี่เขาโอนใส่บัตรให้ผ่านผู้ปกครองพ่อหรือแม่คนดูแลเนาะ
อา ค่ะ ใช่ ผู้อนุบาลหรือผู้พิทักษ์
อันนี้เขารับเงินสดได้โดยตรงแต่ว่าผ่านตัวแทนของเขาแต่พอเป็นสิทธิ์ในการซื้อของผ่านบัตรประชาชนของผู้ได้รับสิทธิ์เนี่ยแล้วไม่มีบัตรประชาชนไม่มีบัญชีธนาคารที่จะผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนตรงนี้คลังแก้ปัญหาอย่างไงครับท่านครับ
อืม ค่ะ
ครับคือคือผมคิดว่าอันนี้มันคือสองสองส่วนนะครับส่วนที่หนึ่งส่วนที่หนึ่งเนี่ยที่เราใช้ ใช้บัตรประชาชนแทนบัตรสวัสดิการเดิมอันนั้นก็ในส่วนของการซื้อของที่จะมีมูลค่าสามร้อยบาทต่อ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 เดือนนะครับอันนั้นเนี่ยก็ก็เป็นบัตรประชาชนก็สามารถใช้ได้ใช้ได้อยู่แล้วนะครับทีนี้บางส่วนในประเด็นของเรื่องบัญชีเนี่ยก็ต้องก็ต้องเรียนท่านถนอมว่าก็ก็มันจะกลับมาเป็นประเด็นเดิมก็คือว่าไอ้บัญชีเนี้ยจริงๆทำเพื่อที่จะเตรียมการนะครับสำหรับเป็นแค่ของการรับสวัสดิการในอนาคตนะครับเพียงแต่ว่าถ้าเป็นเป็นเป็นท่านที่ถือบัตรที่เป็นที่เป็นผู้พิการเนี่ยนะครับอันนี้เนี่ยอาจจะต้องมีคือจะมีมีมีเงินที่ต้องโอนเข้าไปในบัตรเนี่ย โดยโดยโดยปกติในส่วนในช่วงที่ผ่านมานะครับซึ่งอันนี้เองเนี่ยเนื่องจากว่าเรามีการไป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 เปลี่ยนนะจริงๆก็เพื่อเพื่อทำให้มันสะดวกมากขึ้นนะนะไม่ต้องมาพก สองใบสามใบนะต้องพกบัตรสวัสดิการด้วยพกบัตรประจำตัวประชาชนด้วยเนี่ยก็เราก็ไปยุบก็พูดง่ายคือว่าก็ใช้บัตรประชาชนไปเลยแล้วก็ที่เหลือก็คือพร้อมเพย์ก็เข้าบัญชีนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนตรงนี้เองเนี่ยท้ายที่สุดเนี่ยก็คงต้องมีการมามาเปิดบัญชีเพื่อจะรับเงินตรงนี้นะเพียงแต่ว่าการเปิดบัญชีตรงนี้เนี่ยอาจจะเปิดผ่านผู้อนุบาลจะเปิดอะไรตรงนี้เนี่ยอันเนี้ยมันจะมีเป็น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  เงื่อนไขหรือเป็นข้อข้อกำหนดที่ชัดเจนซึ่งเรื่องนี้กำลังจะนำเข้ามาพิจารณาในเรื่องของส่วนของกองทุนเพื่อจะได้มีระเบียบปฏิบัติที่ที่ชัดเจนในส่วนนี้ครับ แต่ว่าแต่ว่าต้องเรียนท่านว่าไอ้ส่วนที่รับเงินตรงนี้เนี่ยนะครับก็ก็จริงๆก็ก็จะมีระยะเวลาเข้าใจว่าผมถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยเงินโอนเบี้ยพิการน่าจะเป็นวันที่ยี่สิบกว่าๆของเดือนนะแต่ผมผมจะอันนี้อันนี้ผมจำจำวันที่ชัดๆไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ก็พยายามที่จะดำเนินการให้มันสามารถดำเนินการได้โดยโดยโดยไม่ติดขัดนะครับครับแต่ว่าก็ก็กำลังจะเข้าไปพิจารณาเพื่อจะหาคือจริงๆมันมีมันมีวิธีการอะไรต่างๆเรียบร้อยแล้วแหละนะครับเพียงแต่ว่าก็ต้องรอความการยืนยันความชัดเจนความถูกต้องในเชิงข้อ
อืม ครับ อืม
ข้อกฎหมายอะไรต่างๆให้มันชัดเจนว่าการดำเนินการแบบนี้เนี่ยมันสามารถดำเนินการการการได้สำหรับกรณีนี้เท่านั้นนะครับ
ครับ อันนี้ก็ย้ำคุณผู้ชมนะสำหรับคนที่เป็นคนพิการนะครับหรือดูแลคนพิการอยู่เป็นผู้อนุบาลเขาอยู่แล้วเขาไม่มีบัญชีจะมาผูกพร้อมเพย์กับบัตรประจำตัวประชาชนเขาตอนนี้กระทรวงการคลังรับทราบปัญหานี้ นะครับกำลังหาแนวทางที่จะให้ ผู้ที่ได้รับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในส่วนนี้ได้ใช้สิทธิ์นะครับต่อไปเช่นเดียวกันอันนี้ไม่ต้องกังวลเพียงว่าตอนนี้เดี๋ยวรอแจ้งอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งว่าคลังมีกระบวนการวิธีการอย่างไรนะครับท่านครับ
ค่ะ
ครับใช่ครับใช่ครับ
มีคนบ่นให้ผมฟังเหมือนกันว่าด้วยความยากจนเนี่ยนะทีนี้พอไปเปิดบัญชีธนาคารกรุงไทยบอกว่าต้องห้าร้อยบาทต้องมีเงินห้าร้อยมาเปิดบัญชีทีนี้เขาบอกเขาเขาจนน่ะนะ
อืม ใช่ค่ะ
ห้าร้อยก็ไม่มีอ่ะนะเออตรงนี้ตกลงมาตรการในการเปิดบัญชีเพื่อจะเอาไปผูกกับพร้อมเพย์เนี่ยเป็นไงครับท่านครับ
ครับอันนี้อันนี้จริงๆชัดเจนนะครับเราได้ได้ได้แถลงให้ข้อมูลอันนี้ไปในแถลงข่าวของกระทรวงการคลังเนี่ยไปหลาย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 ฉบับแล้วนะฮะว่าจริงๆมันมีข้อตกลงนะครับสำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการเนี่ยอันนี้คือเวลาท่านไปเปิดบัญชีเนี่ยมันจะไม่มีการกำหนดเงินฝากที่จำนวนขั้นต่ำในการเปิดบัญชีนะครับพูดง่ายๆคือจริงไม่ต้องมี เงินเนี่ยก็ยังสามารถเปิดบัญชีได้ได้นะครับอันนี้ก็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 ชัดชัดเจนนะครับสามารถดำเนินการได้มีธนาคารแม้กระทั่งธนาคารพาณิชย์ก็อยู่ตั้ง สิบกว่าแห่งนะครับที่ร่วมซึ่งจริงก็เป็นธนาคารใหญ่ๆทั้งนั้นแหละนะครับแล้วก็รวมทั้งทาง ทางออมสินนะครับทางธกสอันนี้เนี่ย ก็ก็กรุงไทยก็อยู่ในอยู่ในข่ายอันนี้อยู่แล้วนะครับพูดง่ายคือธนาคารที่ที่เรารู้จักกันดีเนี่ยก็สามารถดำเนินการตามอันนี้ได้ก็อันนี้ท่านก็สามารถยืนยันกับทางทางธนาคารได้เลยครับว่ามันมีกฎกติกาอันนี้อันนี้อยู่ครับ
อืม
อืมสิบห้าธนาคารเนาะสิบห้าธนาคารพาณิชย์ทั้งออมสินธกสกรุงไทยใดๆทั้งหมดนะก็คือร่วมโครงการกับกระทรวงการคลังว่าคุณไปเปิดบัญชีพื้นฐานได้เลย
ค่ะก็คงต้องบอก อืม ค่ะ
โดยที่ไม่กะเกณฑ์จำนวนเงินที่เปิดบัญชี
ก็บอกเลยว่าเนี่ยใช้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ
ครับ ครับ
ใช้ใช้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐเขาจะเปิดบัญชีให้พอเปิดเสร็จ
มาเปิดบัญชี อา
ครับ
ปั๊บนะครับก็เอามาผูกกับบัตรประชาชน
เลข สิบสาม หลักนี่แหละ
เลขสิบสามหลักได้
ใช่
ค่ะ
เลยนะครับ
ใช่ครับเป็นสิบสี่สิบสี่แห่งนะครับสิบสี่แห่งแล้วก็บวกกับบวกบวกกับธกสกับกับออมสินเข้าไปด้วยนะก็เป็นจริงๆก็เป็นสิบหกนะฮะถ้าถ้าจะบวกเลยอย่างนี้ครับ
เพราะบางคนนี่ สิบสี่แห่งอ่ะสิบสี่แห่งสิบสี่ธนาคาร อืม ครับคือบางทีเรารู้สึกว่าเงินห้าร้อยมันไม่มากแต่ว่าพอเขามีเขาใช้บัตรนี้นะเขาบอกเลยว่าเขาต้องไปยืมคนอื่นมาก่อน
ค่ะ ต้องหาเงินมาอืม
เออทีนี้พอคลังแก้ปัญหาอย่างนี้ก็จบนะท่านนะ
ครับครับจริงๆเราเรา
ค่ะ
อืม
ตระหนักอันนี้ตั้งแต่ตั้งแต่แรกแล้วจริงๆอันนี้มันเป็นข้อตกลงเอ่อซึ่งออกตั้งตั้งนานแล้วด้วยซ้ำไปนะครับเพียงแต่ว่าในช่วงที่ผ่านมาอาจจะพอพอมันไม่ได้มีมี มีเรื่องแบบนี้หรือไม่มีประเด็นแบบนี้เนี่ยก็อาจจะยังไม่ได้ไม่ได้มีการพูดกันเยอะนะฮะแต่ครั้งนี้พอดีพอมาบอกว่าต้องต้องผูกบัญชีพร้อมเพย์เนี่ยก็เลยก็จะมีประเด็นอันนี้อันนี้อยู่ก็ก็อันนี้ก็จะจะจะสามารถแก้ปัญหาให้พี่น้องประชาชนสะดวกในเรื่องนี้ได้ครับ
ครับ ครับเรื่องคิวล่ะท่านครับที่ตอนแรกก็แออัดกันอยู่ยาวเหยียดนะครับบางคนบอกว่าไปตั้งแต่ตีหนึ่งก็มีนะ
ไปจองคิว
ตีสามตีสี่ก็มีนะบางคนบอกว่าเหมารถออกไปจากหมู่บ้านเพื่อจะไปยืนยันตัวตนสองรอบสามรอบแล้วคิวยาวไม่ได้ลงทะเบียนเสียทีเสียเงินค่าเหมารถกันไปหลายครั้งแล้ว
อืม
จัดคิวยังไงครับท่านครับ
ครับก็ก็ต้องเรียนว่าอันนี้ก็ต้องต้องเรียนตรงๆว่าผมเอ่อก็ก็เอ่อไอช่วงแรกๆเนี่ยก็อาจจะมีมีความความความแออัดนะเนื่องจากว่าพี่น้องประชาชนที่ที่ได้รับสิทธิ์เนี่ยก็หลายๆท่านก็อาจจะอยากจะรีบๆไปทำให้มันให้มันเสร็จเรียบร้อยก่อนนะครับเพื่อจะได้ได้สิทธิ์มาภายในระยะเวลาที่กำหนดนะครับเพราะฉะนั้นอันแรกๆก็อาจจะอาจจะอาจจะคนเยอะหน่อยนะครับแต่ว่าถ้าผมดูในในเชิงสถิติที่ที่ปัจจุบันได้ มายืนยันตัวตนกันแล้วเนี่ยนะครับก็ก็ตัวเลขต่างๆก็ก็แต่ละแต่ละ ผมอาจจะไม่ได้ไม่ได้ไปลงในรายละเอียดว่าแต่ละสาขาเลยแต่ว่าในภาพรวมเนี่ยจำนวนคนที่สามารถไปยืนยันตัวตนได้เนี่ยก็ก็ก็พูดง่ายคือก็ก็ มีความสม่ำเสมอหรือว่าทยอยในแต่ละที่แต่ละที่เนี่ย ค่อนข้าง smooth smooth มากขึ้นแล้วนะครับก็อย่างเมื่อวานวันที่สิบสี่เนี่ยก็เจ็ดแสน เจ็ดแสนกว่ารายนะครับพอมาสิบห้าก็หกแสนกว่ารายนะครับสิบสามก็เก้าแสนกว่ารายเพราะฉะนั้นนอกจากนั้นเนี่ยท่านรัฐมนตรีท่านก็มีดำริให้ เปิดสาขาพูดง่ายคือสาขาทั้งหมดนะครับในวันเสาร์อาทิตย์ด้วยนะครับอันนี้ก็จะช่วยช่วย แบ่งเบาจำนวนคนที่ท่านไม่สามารถที่ไปในวันทำการปกติได้ก็ท่านก็สามารถไปในวันเสาร์อาทิตย์ต่างๆได้สาขาบนห้างอะไรต่างๆเป็นต้นเนี่ยนะครับส่วนสาขาปกติเนี่ยก็สามารถทำได้ซึ่งผมคิดว่าตอนนี้เนี่ยก็ก็น่าจะน่าจะคิวน่าจะน้อยลงแล้วนะครับอันนี้ก็แต่ว่าในพื้นที่ก็คงต้องไปดูในแต่ละแต่ละสาขาว่ามันอาจจะมีความแตกต่างกันบ้างครับ
อืมมีคำถามอื่นที่คลังรวบรวมไว้ท่านรองมีที่ผมไม่ได้ถามมีไหมครับเชิญนะครับท่านครับ
อืมค่ะ
เอ่อจริงๆ หลักๆเนี่ยก็จะเป็นถ้าถ้าภาพใหญ่ๆเนี่ยผมก็ว่าก็จะมีมีเรื่องที่จริงๆท่านถนอมก็ได้ได้ถามไปแล้วนะครับเรื่องเรื่องแออัดนะครับเรื่องการ ยืนยันตัวตัวตนมีอันหนึ่งที่ผมผมอยากจะจะย้ำให้ พี่น้องประชาชนอีกนิดหนึ่งก็คือว่ามันมีเรื่องของการให้สิทธิ์เรื่องการใช้ ค่าไฟฟ้าและค่าน้ำประปานะครับอันนี้เนี่ยที่ที่อยู่ระบบภายใต้สวัสดิการด้วยอันนี้ก็เป็นเช่นเดียวกันเราก็พยายามจะไปดูแนวทางหรือวิธีการที่มันอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนมากขึ้นนะเดิมนี่อาจจะต้องไปจ่ายจ่ายสตางค์ไปก่อนนะครับแล้วก็โอนสตางค์คืนกันทีหลังทีหลังเนี่ยอันใหม่เนี่ยก็สามารถให้เขาไป
ค่ะ
พูดง่ายคือหักกบลบหนี้ระหว่างหน่วยงานภาครัฐกับทางรัฐวิสาหกิจที่ให้บริการด้วยกันเลยเลยเนี่ยเพื่อเพิ่มความสะดวกเนี่ยแต่ว่าพอเป็นการดำเนินการในช่วงแรกเนี่ยอาจจะต้องขอพี่น้องประชาชนเนี่ยไปลงทะเบียนรับสิทธิ์กันอีกอีกอีกสักครั้งหนึ่งก่อนในช่วงเริ่มช่วงเริ่มต้นนะครับในส่วนของทั้งไฟฟ้าและประปาที่ท่านที่ท่านใช้ใช้บริการอยู่นะครับ
ครับงั้นกรณีเรื่องของค่าไฟค่าน้ำประปาที่คลังจะจ่ายให้ตามสิทธิ์ของผู้ถือบัตรเนี่ยซึ่งจะไม่เกินวงเงินที่กำหนดแต่ว่าก็มีคำถามหนึ่งที่เข้ามาอย่างต่อเนื่องเหมือนกันครับท่านครับก็คือว่าหนึ่งอยู่บ้านเช่า
ค่ะ อาใช่ค่ะ
สองอยู่บ้านญาตินะครับสามอยู่บ้านที่ตัวเองไม่ได้จะเป็นเจ้าของมิเตอร์นะ
อืม
อาจมิเตอร์ไฟฟ้าอาจจะเป็นชื่อของพ่อของแม่ที่เสียชีวิตไปแล้วหรือสามีภรรยาที่เสียชีวิตไปแล้วแล้วตัวเองก็อยู่ในบ้านหลังนั้นถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแต่มิเตอร์ไม่ได้ชื่อของตัวเอง
ค่ะ อืม
อย่างนี้จะทำยังไงอันนี้ผมเข้าใจในกระบวนการแต่ว่าฝากท่านรองทางคลังช่วยคุยกับการไฟฟ้าประปาทีว่าถ้ากรณีที่คือตอนนี้ทางคลังกับประปาเนี่ยเปิดโอกาสให้ประชาชนที่ได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐลงทะเบียนน้ำกับไฟแล้วตั้งแต่วันที่สิบห้าเมื่อวานทีนี้คนก็มีคำถามนี้เกิดขึ้นว่าแล้วถ้าเราไม่ใช่เจ้าของมิเตอร์น้ำมิเตอร์ไฟล่ะ
ใช่ค่ะ อืม อืม
อยู่บ้านเช่าล่ะนะครับหรือว่ามิเตอร์นั้นเป็นชื่อของคนตายล่ะ
ค่ะ
นะครับแล้วเราได้บัตรนี้เราจะทำยังไงก็ได้ถึงจะได้เงินในส่วนนี้เป็นสวัสดิการอยากท่านให้ช่วยหารือกับการไฟฟ้ากับประปาด้วยนะครับท่านครับเพื่อเป็นช่องช่องหนึ่งในในการลงทะเบียนผ่านออนไลน์ของทั้งสองรัฐวิสาหกิจนี้ครับท่านครับ
ได้ได้ครับก็ก็เอ่อเอ่อก็จริงๆก็ไออันนี้เนี่ยก็จะมันคือจริงๆเรื่องตรงนี้ตรงนี้เนี่ยมันก็เป็นเรื่องของแค่การเปลี่ยนวิธีการในการดำเนินการชำระเงินให้มันสะดวกสบายต่อต่อผู้ผ่านสิทธิ์เนี่ยมากยิ่งขึ้นนะครับส่วนอันนั้นเนี่ยก็ก็จริงๆก็เป็นหลักการครับผมขอขอรับไปไปดูแล้วกันนะแต่ว่าจริงๆโดยโดยหลักการเนี่ยมันก็หลายๆอย่างเนี่ยมันก็คงต้องมายึดติดกับตัวทะเบียนที่ที่มันถูกต้องเพราะมิฉะนั้นเนี่ยมันก็จะไปเรียกว่ามันไม่สามารถพิสูจน์พิสูจน์สิทธิ์ได้ชัดเจนนะครับว่าอันนี้เราเป็นเจ้าของมิเตอร์เราเป็นคนจ่ายไปจ่ายไปเพราะว่าสมมติถ้าท่านไปอยู่กับญาติพี่น้องอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นเนี่ยแล้วก็ชื่อเป็นของคนอื่นก็อาจจะเป็นไปได้ว่าญาติพี่น้องท่านจ่ายไปไปไปก็ได้นะครับอันนี้ก็คงต้องต้องไปดูในรายละเอียดอีกทีอีกทีนึงแต่ขอขอขอรับไปไปเพราะจริงๆถ้ามีคือยังไงอาจจะฝากคุณถนอมหน่อยก็ดีครับว่าถ้ามีประเด็นปัญหาอะไรเนี่ยนะครับหลายๆเรื่องถ้าสามารถ
ครับ ครับ
ส่งมาเนี่ยเราก็จะสามารถยินดีที่จะมาดูในแต่ละเรื่องแล้วก็แล้วก็ถ้าอันไหนที่สามารถ ทำให้มันชัดเจนได้หรือว่าปรับปรุงแก้ไขยังไงได้เนี่ยเราก็จะจะจะยินดีที่จะ ดูจัดการให้นะครับครับ
ครับได้ครับท่านครับเดี๋ยวถ้าเดี๋ยวในรอบสัปดาห์นี้ก่อนจะถึงสิ้นเดือนถ้าระหว่างทางมีปัญหาประเด็นคำถามข้อสงสัยไหนหรือว่าทางกระทรวงการคลังรับมาโดยตรงปรับปรุงแก้ไขในการ แก้ปัญหากับผู้ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอย่างอย่างไรเนี่ยจะได้คุยท่านรองโฆษกวุฒิพงศ์ในโอกาสต่อไปวันนี้ขอบพระคุณท่านรองนะครับ
ครับได้ครับผมผมฝากนิดเดียวครับคือเนื่องจากว่าหลายๆหลายๆช่องทางเนี่ยนะครับที่ที่เวลาเราสื่อสารเนี่ยหลักๆเราจะสื่อสารผ่านทางทางเว็บไซต์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็ก็
เชิญครับ ครับ
ขอให้ขอให้สามารถ มาเข้าคอยเข้ามาดูบ่อยๆก็ดีนะครับเพราะบางทีมันจะมีประเด็นที่ที่เกี่ยวข้องกับท่านหรืออย่างน้อยเป็นการย้ำเตือนท่านว่าโอเคตอนนี้อาจจะเหลือแค่เหลืออีกห้าวันสิบวันแล้วนะที่ท่านสามารถยืนยัน
อืม
ตัวตนให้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 สำเร็จได้นะจะหมดเขตแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมว่าอย่างน้อยก็จะช่วยเป็นการย้ำเตือนให้ให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบข้อมูลแล้วก็รู้ทราบว่าตอนนี้มันไปถึงไหนแล้วอะไรยังไงด้วยด้วยนะครับอันนี้ฝากฝากไปช่วยประชาสัมพันธ์ให้นิดหนึ่งนะครับครับ
อืม งั้นท่านท่านทำประเด็นคำถามคำตอบอย่างที่ว่านี้ที่คุยกันมาทั้งหมดเป็นอินโฟอินโฟกราฟิกขึ้นมาแล้วก็แปะไว้แปะลิงก์ไว้ในเว็บไซต์ของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐซึ่งเราจะต้องไปลงทะเบียนหรืออุทธรณ์นี่แหละ
ค่ะ อืม
นะอันนี้ก็จะเป็นอีกช่องทางหนึ่งเดี๋ยวสื่อมวลชนพวกเราเห็นหรือไม่ทราบว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนี่มี Facebook ไหมถ้ามี Facebook ก็ส่งลิงก์พวกนี้อยู่เรื่อยๆนะเดี๋ยวเรา
ค่ะ
ได้ครับได้ครับจริงๆมันมีช่องทางหลายช่องทางส่งส่งอยู่แล้วก็แล้วเวลาประเด็นประเด็นผมคือว่าในแถลงข่าวหรือว่าข้อมูลบางทีเราก็มีแหละแต่ว่าแต่ว่าพี่น้องประชาชนอาจจะไม่ได้เข้ามาดูแล้วยิ่งถ้าไม่ได้มี
จะได้ช่วยแนะนำ ครับ
ท่านเหมือนกับคล้ายๆท่านถนอมมาช่วยช่วยกระจายข่าวให้อีกทีนึงเนี่ยนะครับอาจจะอาจจะไปไม่ค่อยถึงเท่าไหร่นะครับอันนี้ก็ก็ก็แค่ขอขอฝากแนะนำไว้นิดนึงว่าถ้าช่วยกันกระจายตรงนี้ได้ต่อหรือว่าพี่น้องประชาชนไม่ต้องรอกระจายแต่ท่านกดเข้ามาดูเลยผ่านจากมือถืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับอันนี้ก็สามารถติดตามข้อมูลข่าวสารได้ใกล้ชิดเลยนะฮะว่าว่าตอนไปถึงไหนแล้วติดขัดอะไรท่านเรายังไม่ได้ทำขั้นตอนไหนอะไรยังไงจะได้ไปดำเนินการให้ครบถ้วนตามกระบวนความครับครับผม
ครับ ครับ อืมได้ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ครับครับครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ